สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ คลิปนี้วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อมาดูพลังงาน มาดูสิ่งที่ใครคนนั้นรู้สึกกับคุณตอนนี้กันนะคะ คลิปนี้เราจะตั้งคำถามให้ไพ่สำรับนี้กันเลยนะ ว่าคนคนนั้นรู้สึกอะไรเช่นไรอย่างไรกับตัวคุณบ้างมากน้อยแค่ไหนก็ขอให้ ส่งผ่านสื่อสารพลังงานออกมาผ่านหน้าไพ่สำรับนี้ได้เลยนะคะ มาดีขออภัยค่ะ มาดูสิ่งที่คนคนนั้นคิดและก็รู้สึกกับคุณตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ ว่ามันคืออะไร นึกถึงหน้าของคนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกที่มีกับตัวคุณเอาไว้ในใจลึกๆเลยนะคะ นึกถึงหน้าของคนคนนั้นเอาไว้นะ คุณอยากรู้ความรู้สึกของใครก็นึกถึงหน้าเอาไว้นะคะ มาดูกันสิ คิดรู้สึก อย่างไรเช่นไรกับคุณ อยากติดต่อค่ะ โอ้เดี๋ยวนะ พลังงาน อยากติดต่อค่ะ มากๆเลย อยากติดต่อ อยากมาเคลียร์นะเนี่ยเอาจริง น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ไม่คุยกันแล้วอะ คนคนนี้เหมือนอยากง้อคุณเลยนะ อยากง้อนะคะ จริงๆด้วย อยากง้อจริงๆด้วย อยากง้ออยากพยายาม อยากง้ออยากพยายาม อยากได้โอกาส แต่มันก็น่าจะยากแหละ ดูทรงแล้วไพ่ขึ้นธาตุดิน แสดงว่าคุณนิ่งใส่เลย คุณไม่หือไม่อือค่ะ คุณแบบแล้วแต่เลย อยากทำอะไรก็ทำ แต่คุณไม่สนใจแล้วไง คุณทำเหมือนคนคนนี้เป็นอากาศธาตุอะ เอาจริงมันเป็นการเอาคืนที่แบบทรมานนะสำหรับอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าการที่ทำแบบไม่สนใจใยดีอะมันอึดอัดนะคะ โอ้มันจบไปแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดจบแล้ว เหมือนเป็นพลังงานคนที่จบกับคุณไปแล้ว และอยากกลับมาใหม่ กลับเข้ามาในชีวิต โอ้โห ไม่ลืมคุณเลยค่ะ คนคนนี้มีเสน่ห์นะ คือมีคนมาจีบตัวเองอะ อยู่แล้วอะ เอาจริงไม่ใช่คนที่ไม่มีใครเข้าหานะคะ แต่ใจมันอยู่ที่คุณน่ะ move on ไม่ได้นะ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์มันสิ้นสุดไปละ ตัดจบไปแบบ ไม่เหลือเยื่อใย พลังงานคิดถึงคุณค่ะ คิดถึงมาก คบใครก็ไม่เหมือนคุณ ใครก็แทนคุณไม่ได้ อันนี้คือความรู้สึกที่คนคนนี้มีนะ มีต่อตัวคุณนะคะ ทำไมหมอการต้องปิด มันมีในเรื่องของกฎชุมชนนะคะทุกคน ฉะนั้นเราต้องเคารพกฎชุมชนของ YouTube นะ พลังงาน บางท่านอาจจะบอกปิดไพ่ทำไม อาจจะพูดกับตัวเองอะนะคะ ซึ่งหมอการก็คิดว่าน่าจะเดาถูกนะ พลังงานคาดเดาความคิดของผู้ชมได้ถูก ไม่ต้องซีเรียสค่ะ หมอการจำความหมายไพ่ได้พอ โอ้โห อกหักรักคุดค่ะ คนคนนี้น่าจะโดนวิบากกรรมในเรื่องความรักอะย้อนสอนเข้าหาตัวเองอะเหมือนไปโดนคนที่ตัวเองคิดจะจริงจังด้วย หักอกเอาอย่างเงี้ยหักอกคบซ้อนอย่างเงี้ย เวรกรรมนะคะหลอกลวงใครให้ความหวังใครแล้วพอตัวเองจะจริงจังกับใครตัวเองก็โดนหลอกลวงอะ ขายฝันบ้างทำอย่างไรกับคนอื่นนะคะวิบากกรรมท่านไม่ลืมนะ แค่รอเวลาเอาคืนนะคะพลังงาน ทุกข์นะคะ คนคนนี้น่าจะรับกรรมหนักนะเนี่ย คือมันมีเรื่องสุขภาพด้วยอะ หนักจริงๆด้วยไพ่นี้แรงนะเนี่ยไพ่ขึ้น2ใบประกบกัน ไปรับเวรรับกรรมตอนนี้ก็รับเวรรับกรรมอยู่หรือเปล่าเนี่ยไปทำเรื่องไม่ดีไว้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนคนถูกพันธนาการนะคะ ถูกจองจำ โอ้มีทุกข์ค่ะ เหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรอะ โดนเอาคืนแบบเจ้ากรรมนายเวรอะแล้วก็เลิกไม่ได้ด้วยนะ เลิกไม่ได้ตัดไม่ขาดอีกฝ่ายไม่ยอมเลิกยื้อกันไว้ถ่วง พลังงานทุกข์ใจ อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะทั้งๆที่ตัวเองก็ ไม่มีคุณค่าอะไรที่คู่ควรกับคุณเลย มันเหมือนกับว่าคบใครก็ไม่ดีเท่าเหมือนกับคุณน่ะจะดีเหมือนกับคุณได้ยังไงคุณก็คือคนเดียว จะคิดว่าคนอื่นจะเหมือนคุณมันไม่ได้อะค่ะความรักมันเป็นตัว ตนของคนคนนั้นน่ะซึ่ง การที่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะแสดงว่าคนคนนี้ ไปโดนเวรกรรมจัดการเวรกรรมจัดสรรนะคะ แล้วเวรกรรมจัดสรรก็เป็นเวรกรรมที่มาในรูปแบบความรักด้วยสิ แล้วก็เหมือนกับอยากจะจบอยากจะหลุดพ้น อยากจะออกจากจุดตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะ ออกได้อะเหมือนไปเจอเจ้ากรรมนายเวรอะเหมือนโดนเอาคืนนะคะ พลังงานเป็นคนที่มีปัญหาเยอะทั้งในเรื่องของ ชีวิตหน้าที่การงานสุขภาพช่วงหนึ่งของชีวิตก็เคยต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อกฎหมายนะคนคนเนี้ย ถ้าทำไม่ดีแล้วก็ไปคดโกงใครไว้นะคนคนนี้ก็เหมือนโดนวิบากกรรมตรงนั้นอะ เอาคืน ถึงขั้นไหนก็อาจจะถึงขั้น คุกตารางอะค่ะเพราะไพ่ก็ขึ้นแรงแล้วก็พ่วงด้วยปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับระบบลำไส้ระบบสืบพันธุ์ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นเพศไหน พลังงานถ้าคนคนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะหรือเป็นผู้ชายก็ได้นะเคยเข้าไปข้องเกี่ยวกับ การทำกรรมใหญ่ อย่างเช่นขออนุญาตพูดนะคะไพ่ขึ้นนะ การทำแท้งอย่างเงี้ยจะรู้เห็นโดยตรงรู้เห็นเป็นใจรู้เห็นทางอ้อมมีส่วนร่วมในทุกกรณีอ่ะ รู้แล้วไม่ห้ามอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกรู้เห็นสมรู้ร่วมคิดอ่ะกรรมหนักเลย กรรมแบบนี้มันจะตกกับ ทายาท แล้วก็ตกกับเจ้าตัวด้วย เป็นปัญหาสุขภาพ มันจะเป็นเงาตามตัวติดไปทั้งชีวิตอะค่ะ บางคนก็หลอนอะบางคนก็ฝันร้าย บางคนก็ทำอะไรไม่ขึ้นเลย พลังงานนะทำบุญแค่ไหนก็ไม่ดีทำบุญ บุญก็ส่วนบุญอะแต่กรรมที่ทำก็ส่งผลไง พลังงานนะคะ ฉะนั้นความรู้สึกหรือว่า สิ่งที่คนคนนี้คิดกับคุณนะเวลานี้นะโคตรจะคิดถึงคุณเลย โคตรจะต้องการคุณเลย โคตรจะแบบว่าอยากให้คุณอยู่ตรงนี้อะ feel แบบหันซ้ายก็เจอคุณหันขวาก็เจอคุณอะ ไม่ใช่เจอหน้าอีกคนนึงอะ เห็นหน้าอีกคนนึงมันทุกข์อะมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นแต่ทำอะไรไม่ได้ไง เพราะว่าไอ้คนปัจจุบันเหมือนถ่วงไว้อะเหมือนยื้อเอาไว้ให้ทรมานด้วยกันน่ะ feel รู้แหละว่าอยากไปแต่ไม่ยอมปล่อยอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่เพราะรักนะอยู่กันแบบทรมานเล่นน่ะ ไม่ยอมปล่อยง่ายๆแล้วคนปัจจุบันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่ค่อนข้างที่จะมีผลกับคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะมีตังก็ได้นะ คนปัจจุบันมีเงินนะคะแต่ไม่มีความสุขอะ บางคนก็อาจจะถึงขั้นถูกทำร้ายร่างกาย feel ไปเจอคู่ใหม่ที่แบบ เลี้ยงด้วยลำแข้งอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงด้วยกำปั้นตบตีทุบตีอย่างเงี้ยค่ะ น่ากลัวไหมล่ะนรกชัดๆเลยพลังงานนะคะ ฉะนั้นโคตรจะคิดถึงคุณโคตรจะต้องการคุณเลย คุณคือความอบอุ่นคุณคือ safe zone ที่ดีคุณคือที่พักใจไม่มีใครเหมือนคุณ หาแบบคุณไม่ได้จากที่อื่นคุณอาจจะไม่ใช่คนที่มีเงินมากมายเท่าคนปัจจุบันแต่คุณกลับมีแต่พลังงานที่ทำให้รู้สึกอยากอยู่ใกล้ไม่เหมือนคนปัจจุบันมีเงินให้ก็จริงแต่มันไม่มีความสุขไง อยู่กันแบบ ทรมานกันเล่นนะคะพลังงานอ่ะมันมีคนแบบนี้จริงๆนะในสังคมก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ feel แบบอ๋ออยากหลุดพ้นเหรอไม่รู้ว่าจะกลับมาง้อคุณอย่างเงี้ยไม่ปล่อยอ่ะไม่เลิกด้วยแล้วก็ไม่ให้เลิกด้วย คืออีกฝั่งนึงก็ต้องมี power พอสมควรนะคะเพราะว่าจัดการได้ทุกอย่างซึ่งคนคนนี้ก็ ไม่มีเสียง พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าตัวเองด้อยกว่าโดยเฉพาะในเรื่องฐานะ ถ้ายิ่งอยู่กันเพราะผลประโยชน์มันก็ต้องง้อคนที่มีตังค์มากกว่านี่แหละความน่ากลัวของเงิน พลังงานนะคะความรักที่ไม่ใช่ความรักอะความรักที่คบกันด้วยผลประโยชน์ความรักที่เข้าหากันเพราะเงินเนี่ยมันเขาไม่ได้เรียกความรักหรอกเขาเรียกอยู่กันเพราะผลประโยชน์ พลังงานนะคะหน้าฉากอาจจะดูอบอุ่นสวยหรูหลังบ้านโอ้โหต่างคนต่างอยู่ค่ะ ทางใครทางมันอะไรอย่างเงี้ยพอออกสื่อก็เป็นอีกแบบหนึ่งสังคมแบบนี้มีเยอะ คู่แบบนี้ก็มีเยอะ พลังงานนะคะสิ่งที่เราเห็นกับความจริงที่มันเป็นสวนทางกัน ซึ่งคนคนนี้กำลังอยู่ในสภาวะสถานการณ์แบบนั้น แล้วยิ่งถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดๆสิ่งไม่ดี คดีความด้วยนะ feel เป็นแพะรับบาปตกกระไดพลอยโจรหรือไม่ใช่แพะรับบาปหรอก แต่เป็นคนที่ต้องรับผลของการกระทำตัวเอง พอมันถึงเวลา ความรู้สึกที่มีกับคุณก็คือ feel อย่างนี้เลยนะคะ พูดแบบให้เห็นภาพง่ายๆนะ ตอนนั้นน่าจะเลือกคุณ ถ้าเลือกคุณชีวิตคงไม่มาอยู่จุดนี้ มีเงินแต่ไม่มีความสุข เหมือนตกนรกทั้งเป็นในแต่ละวัน เหมือนในละคร เหมือนในซีรีส์เลยอะนี่แหละค่ะชีวิตจริง อันนี้คือความรู้สึกที่มีกับคุณนะ พลังงานนะคะ อยากติดต่อคุณมากนะ แต่ว่าดูแล้วคุณก็รู้ด้วยแหละว่าคนคนนี้อยากติดต่อ แต่ว่าคุณนิ่งไง เพราะว่าคุณก็วางตัวดีอะเพราะว่ามันจบไปแล้วอะคุณวางตัวชัดเจนเลยว่าคนคนนี้ไม่ต้องฝันกลางวัน คนคนนี้ไม่ต้องวาดฝัน ไม่ต้องมีจินตนาการ ไม่ต้องเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนคนนี้ก็ทำได้แค่ เขาเรียกว่าอะไรดี แค่แสดงออกให้คุณได้รู้ถึงความตั้งใจจริงที่อยากจะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะต่อให้มันจะเป็นฐานะคนเคยรู้จักก็ตามก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้คุย feel แบบทักคุณทักเช้าทักเย็นอะไรเงี้ย ทักทุกวันคุณไม่อ่านไม่ตอบไม่เป็นไร ขอให้ได้ทักแค่คุณไม่บล็อกก็บุญหัวและ feel อย่างนี้นะคะ พลังงานนะ หรือถ้าคุณบล็อกไปแล้วคนคนนี้ก็ภาวนาให้คุณปลดบล็อก เข้ามาเช็คทุกวันอะว่าคุณปลดบล็อกหรือยัง เพื่อที่จะได้สื่อสารกับคุณได้ เพราะว่าโทรมาคุณก็ไม่รับอยู่แล้ว พลังงานนะคะ อยากติดต่อมากอะโหยหา คิดถึงคุณนะเนี่ย คือตอนเนี้ยคนคนเนี้ยทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบตัวคนคนนี้นะ คนคนนี้เปรียบเทียบกับตอนที่อยู่กับคุณอะเปรียบเทียบกับตอนที่คบคุณอะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอะคนคนนี้ทำได้แค่ทำใจนะคะทำใจแล้วก็ต้องอยู่กับปัจจุบันของตัวเองให้ได้นะ ก็พยายามรับความจริงนะว่าคุณคือชัดเจนแล้วอะคุณก็ไม่รู้จะคุยเพราะอะไรไง เพราะว่าถ้าคุยมากไปเดี๋ยวคนปัจจุบันของคนคนนี้ก็จะออกอาการหึงหวงอีก คุณอาจจะซวยไปด้วยอย่างเงี้ย ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนขี้หึงแบบไม่มีเหตุผลนะ คุณก็ไม่อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นสารตั้งต้นอะ ซึ่งคนคนนี้ ก็พยายามจะอธิบายบอกคุณนะว่า ไม่เป็นไร แต่คุณรู้ว่าไอ้คำว่าไม่เป็นไรนั่นแหละคือเป็น คุณน่าจะรู้จักตัวตนของคนคนนี้ดีในระดับหนึ่งเลยอะแบบในระดับที่ว่าโกหกคุณไม่ได้อะ ยิ่งถ้าเป็นคนเก่าที่เคยคบกันมานะคะ โกหกคุณไม่ได้หรอก คุณรู้ทันหมดอะขึ้นอยู่ว่าคุณจะพูดหรือเปล่า คนคนนี้เป็นใครไพ่ขึ้น2วันนะทุกท่าน เป็นคนวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ พลังงาน วันจันทร์วันพฤหัสขึ้นมาธาตุดินกับธาตุไฟเด่น พลังงานนะ โอ้ เดี๋ยวนะคะ ต้องปิดนิดนึงไพ่สำรับนี้เหมาะการปิดเยอะนะเนี่ย คนคนนี้เหมือนรู้ตัวนะว่าทำผิดกับคุณมาก เพิ่งรู้ตัว คือการที่ชีวิตมันมาอยู่ในจุดที่มีแต่เปลือกอะ ภายนอกดูดีแต่ข้างในนี่ก็คือนรกชัดๆเนี่ย มันคือเปลือกนะคะ สังคมที่แบบว่า หลอกคนดูได้อะแต่หลอกตัวเองไม่ได้มันคือเปลือกอะคนคนนี้เหมือนเพิ่งรู้ตัว ว่า ความคิดที่ตัวเองคิดว่าเลือกดีแล้ว เลือกคนที่ใช่แล้ว เลือกคนที่คิดว่า คู่ควรที่จะทำให้ชีวิตตัวเองเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ย มันตกนรกดีๆนี่เอง เหมือนเพิ่งเข้าใจนั่งกอดเข่า แล้วก็ปรับทุกข์กับตัวเองให้กำลังใจกับตัวเองในวันที่ไร้คุณข้างกาย ในวันที่แม้กระทั่งมิตรภาพเยื่อใยคุณก็ไม่มีให้ คือคุณไม่ได้เกลียดนะ คุณแค่ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวในชีวิตของคนคนนี้ เพราะว่าปัจจุบันคนคนนี้ก็คบอยู่กับคนปัจจุบันไง ฉะนั้นคุณก็วางตัวดีพอที่จะไม่เข้าไปก้าวล่วงปัญหาครอบครัวของใครอ่ะ เพราะคุณก็เหมือนเป็นคนนอกอ่ะ คุณเข้าใจว่าตอนนี้คุณคือคนนอกไง คุณก็ไม่ก้าวล่วง แต่คนคนนี้เหมือนอยากจะ เหมือนฟีลแบบว่าอยากจะให้คุณรับรู้นะว่าตอนนี้ชีวิตมันทุกข์แบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ฟีลเหมือนอยากระบายกับคุณน่ะ แต่คุณมาคิดทบทวนแล้วว่า มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะต้องมานั่งรับฟังในเมื่อคนคนนี้เป็นคนที่ตัดสินใจไม่เลือกคุณหรือว่าหันหลังให้คุณ หรือว่าตอนคบคุณแล้วก็ยังไปคบคนปัจจุบันอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าคนปัจจุบันน่ะตัวเองคัดมาดีแล้วเลือกมาดีแล้วกลั่นกรองมาดีแล้วว่าดีกว่าคุณ ฉะนั้นก็ต้องรับผลของการกระทำซะ เอาจริงเหมือนคุณให้บทเรียนทางอ้อมนะ ซึ่งคนคนนี้เพิ่งรู้ตัว เพิ่งคิดได้ พลังงานนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์แต่อาจจะไม่ใช่คนฉลาด สักเท่าไหร่ เพราะถ้าฉลาดมันต้องคิดได้ไว พลังงานนะคะ Queen of Swords แทงข้างหลัง คนคนนี้มีความรู้สึกบางอารมณ์นะ ว่าคุณดูไร้เยื่อใยมาก เมื่อก่อนคุณไม่เคยไร้เยื่อใยขนาดนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ในฐานะเพื่อนก็ได้ แต่เนี่ยแม้กระทั่งมิตรภาพของความเป็นเพื่อนคุณก็ไม่มีให้ คือคนคนนี้เห็นแก่ตัวนะ ขออนุญาตนะคะ คิดในมุมของตัวเองอย่างเดียวเลย คิดเอาแค่มุมของตัวเองอะ ฟีลแบบพอตัวเองได้รับความทุกข์เนี่ย คุณต้องมาช่วยแชร์ ช่วยฟังความทุกข์สิ แต่พอคุณไม่มี react อะค่ะ พอคุณไม่อยากที่จะยุ่งในปัญหาครอบครัวของใคร กลับหาว่าคุณเห็นแก่ตัวหันหลังให้ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่สร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาทำให้สถานการณ์มันมาถึงจุดนี้ กลับมองไม่เห็นความผิดของตัวเองกับโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง คนประเภทนี้มีเยอะมากในสังคม โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ตัวเองทำอะไรคือถูกหมด ทั้งๆที่จริงๆตัวเองไม่ได้ทำถูกเลย แล้วไอ้การที่ชีวิตตัวเองต้องมาอยู่ในจุดที่มันเป็นความทุกข์แล้วมาคิดว่าคนอื่นหันหลังให้ แล้วก็คนอื่นทรยศหรือว่าแทงข้างหลังเนี่ย มันเป็นมุมมองความคิดของคนที่โคตรจะเห็นแก่ตัว ทุกวันนี้ก็ยังคิดไม่ได้ คนคนนี้คิดไม่ได้ แล้วก็คิดว่าคุณแบบว่า คุณไม่มีน้ำใจอะใช้คำนี้เลยแล้วกันแรงนะสำหรับคนที่เซนซิทีฟแรงนะคะ ถามว่ารักคุณไหมรัก คนคนนี้รักคุณนะ คือคนคนนี้ กำลังจะบอกว่า รักคุณอะฉะนั้นพอคุณได้รับรู้ว่าอ๋อรักคุณ คุณก็ต้องมาฟังความทุกข์ ของฉันสิอะไรอย่างเงี้ยคือคิดอย่างเงี้ยค่ะคิดในมุมของตัวเองเหมือนเด็กอะ เหมือนคนไม่โตทางความคิดนะทั้งที่อายุอาจจะไม่น้อยละแต่ว่าความคิดก็คือเฮ้ย ก็ฉันรักเธออะตอนนี้ฉันมีความทุกข์อะเธอต้องมาฟังความทุกข์ฉันนะ ภาพภายนอกอาจจะเห็นว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นสมบูรณ์แต่จริงๆมันไม่สมบูรณ์ข้างหลังบ้านนี่คือตีกันยับอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตเงี้ยเธอต้องมาแชร์ความทุกข์กับฉันสิเพราะฉันรักเธอ ซึ่งคุณมองว่าเฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ เพราะคุณเป็นบุคคลที่สามไงคุณเป็นคนนอกไงณเวลาเนี้ยโอเคอดีตพวกคุณอาจจะเคยรักกันมากแต่ปัจจุบันคุณคือคนนอกเพราะคนคนนี้ไปดีลกับคนอื่นแล้วอะซึ่งไม่ใช่คุณน่ะแล้วคุณก็เคารพที่จะไม่ก้าวล้ำไม่ล้ำเส้น ครอบครัวของใครอันนี้คุณทำถูกนะ ฉะนั้นคุณก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญกับคนคนนี้ต่อให้บางเคสพวกคุณยังจะคุยกันในฐานะเพื่อนแต่คุณก็คุยแบบมีระยะไม่ได้คุยแบบล้ำเส้น เพราะคุณรู้ไงว่าเส้นของคุณอยู่ระดับไหนแต่คนคนนี้เหมือนอยากจะให้คุณแบบเหมือนเดิมอะทำเหมือนเดิมสิเราเคยรักกันซึ่งมันไม่ใช่ไง อันนั้นคืออดีตปัจจุบันก็คือคุณเป็นคนนอกแต่คนคนนี้ไม่เก็ต งั้นคุณก็เลยต้องปล่อยให้คนคนนี้ดิ้นดิ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วแต่เลยโดยที่คุณไม่สนใจดีกว่า พลังงานนะคะเพราะไพ่ใบแรกขึ้นธาตุดินแสดงว่าคุณไม่สนใจละแรกๆคุณอาจจะคุยให้คำปรึกษาอะแชร์ความทุกข์มาทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับสามีทะเลาะกับภรรยาคุณก็นั่งฟังแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะไปพอคุณแนะนำไปชักเริ่มเอาใหญ่ไงเห็นคุณคุยด้วยใช่ไหมได้คืบจะเอาศอกแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคนคนนี้ไม่ได้ชวนคุยเพราะอยากแชร์ความทุกข์อย่างเดียวแต่ว่าต้องการชวนคุยแล้วเหมือนจะดึงให้คุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งคุณก็รู้ว่าถ้าคุณหลุดเข้าไปหรือเผลอพลั้งเข้าไปเนี่ยคุณผิดแน่นอนเพราะมันจะกลายเป็นว่าคุณไปยุ่งกับครอบครัวคนอื่นเขา แล้วคุณก็ไม่อยากจะอยู่จุดนั้นอีกแล้วเพราะคุณถอยออกมาแล้วอ่ะคุณโชคดีแล้วอ่ะคุณหลุดจากวงโคจรความรักแบบเนี้ยแต่คนคนเนี้ย คนวันจันทร์และวันพฤหัสเนี่ยจะดึงคุณเข้าไปอีก คนคนนี้คิดว่าตัวเองฉลาดถามว่าฉลาดไหมฉลาด แต่ไม่ได้ฉลาดที่สุด พลังงานนะคะฉลาดในเรื่องที่คนอื่นเขาอ่านเกมขาดอะ แล้วตอนนี้คุณก็อ่านเกมขาด คุณก็เลยต้องนิ่งใส่ไง คุยแบบเพื่อนคุณก็คุยได้คุยแบบ คนทำงานด้วยกันในบางเคสที่ยังต้องทำงานด้วยกันนะคะคุณคุยได้นะแต่คุณมีระยะชัดเจนแต่คนคนนี้ไม่ต้องการ อากัปกิริยาแบบห่างเหินแบบนั้นอะเราต้องใกล้ชิดกันสิเพราะเราเคยรักกัน คือเหมือนคนไม่ตื่นจากโลกความ ไม่ยอมตื่นจากโลกความฝันอะแล้วมาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะตอนนี้คุณเป็นคนที่อยู่ในโลกความเป็นจริง พลังงานก็ประมาณนี้เลยนะคะถามว่ารักคุณไหมรัก อยากเลือกคุณอะตอนเนี้ยแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณเพราะคุณไม่ให้สิทธิ์ที่จะมาเลือกคุณมั่นใจ 100% เลยว่าคุณไม่ต้องการคนแบบนี้แน่นอน ฟีลแบบตอนนั้นก็เทคุณไปเลือกอีกคนที่คิดว่าดีกว่าคุณใช่ไหมพอคบไปแล้วมันไปไม่รอดเพราะตัวเองก็ไม่ใช่คนที่คือคบเพราะผลประโยชน์อะไม่ได้คบเพราะ ความรักอะ มันไม่ใช่ความรักไงเพราะว่าดีลเพราะผลประโยชน์เพราะอีกฝั่งหนึ่งฐานะดีไงแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มี power เงี้ยฐานะดีเขาก็สวยได้สวย สวยเลือกได้หล่อเลือกได้เงี้ยตัวเองเป็นเหมือนคนที่ต้องไปพึ่งพิงอ่ะมันก็ดูด้อยกว่าเพราะถ้าเปรียบฐานะมันสู้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ไง นี่แหละค่ะความต่างของสถานะ ซึ่งคุณก็เห็นแล้วว่าคนคนนี้ไม่ได้มีความจริงใจให้คุณฉะนั้นถ้าคุณจะคุยคุณก็คุยเพราะมิตรภาพแค่นั้นคุณไม่ได้คิดไกลแล้วอดีตพวกคุณอาจจะรักกันมากมายแต่ปัจจุบันคนคนนี้ทำให้คุณเห็นแล้วว่าคนคนนี้ไม่มีค่าอะไรคู่ควรกับคุณเลย ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะให้ได้นะมิตรภาพหรือแค่เพื่อนอะ เพื่อนเคยสนิทเพื่อนร่วมโลกบางคนนะคะบางคนก็ไม่ให้สถานะอะไรเลย คือคุณปฏิบัติตัวดีนะ แต่คนคนนี้ได้คืบจะเอาศอกแล้วคุณก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าถ้ายังคุยแบบนี้ไปอีกคนคนนี้ก็จะเล่นใหญ่อีก หมายถึงว่าจะสร้างปัญหาให้คุณได้พลังงานนะคะ เนี่ยเห็นปะมีแต่ไพ่ขึ้นเลขหนึ่ง ไม่มีไพ่จบนะมีแต่ไพ่จะเริ่ม ขี้ตื้อเหมือนกันนะคะ พลังงานเนี่ยอยากติดต่ออยากโทรคุยโทรมาคุณก็ไม่รับ วันหนึ่งเนี่ยอยากกดเบอร์หาคุณเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1-2 ครั้งนะคนคนเนี้ย ในสมองไม่คิดอะไรอะค่ะคิดแต่เรื่องคุณ พลังงาน เดี๋ยวนะ ไพ่ใบนี้ ขอการดูนิดนึง โอ้เครียดค่ะ คุณไม่คุยแล้วไงไอ้ที่เครียดเนี่ยเพราะว่าคุณไม่คุยละคุณไม่รู้จะคุยอะไรละ ฟิลฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอพลังงานของคุณนะ คุณบล็อกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย คนคนนี้ถึงได้ดิ้นพล่าน พลังงานนะคะ เครียด ตราบใดที่ยังคิดไม่ได้นะว่าปัญหามันมาจากตัวเองอะ จะสร้างปัญหาให้คนอื่นอยู่ร่ำไปนะคนคนนี้เป็นคนขี้ตื้อนะ คุณกำลังเจอพลังงานของคนที่ไม่ยอมลดลาวาศอกนะคะฟิลอยากได้ต้องได้จริงๆนะทุกวันนั้น ทุกวันนี้ยังคิดว่าตัวเองเจ๋ง คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์มากคิดว่าตัวเองหล่อมากคิดว่าตัวเองสวยมากคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะเลือกใครฉันชอบใครคนนั้นต้องชอบฉันนะ เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะหันหลังให้ฉันนะเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธฉันนะเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเมินฉันนะเพราะฉันมีดีก็ไม่รู้ว่ามีดีอะไร คนคนนี้อาจจะมีดีในบางเรื่องแต่ว่านิสัยส่วนตัวหรือว่า พฤติกรรมของการที่เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องความรักมันไม่น่ารักอ่ะ ฉะนั้นต่อให้คนคนนี้จะเป็นคนในสเปคคุณแค่ไหนนะเชื่อว่าพอคุณเห็นนิสัยเห็นตัวตนเห็นสิ่งที่คนคนนี้ทำกับคุณแล้วก็ทำกับคนอื่นๆคุณได้เรียนรู้และคุณได้เข้าใจคุณตาสว่างแล้วว่าคนคนนี้ มีดีแค่เปลือกนอก แต่ในเรื่องของความเป็นคนรักที่ดีในเรื่องของการเป็นคู่ครองที่ดีไม่มีเลยเพราะว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวขนาดชีวิตมันมาเจอทางตันเจอเรื่องราวขนาดนี้ก็ยังคิดในมุมที่เข้าข้างตัวเองอยู่ก็ยังไม่คิดที่จะยอมรับผลของการกระทำตัวเองแบบจริงๆอ่ะคือยังไม่แสดงออกถึงความรู้สึกจริงๆที่มีกับคุณ พลังงานนะคะถามว่าคนคนนี้คิดอย่างไรกับคุณอยากง้อคุณมาก อยากจะกลับมาให้คุณมาอยู่ในความสัมพันธ์ในอดีตแบบเดิมแบบที่เราเคยรักกันมากๆอ่ะบางคนเคยใช้ชีวิตร่วมกันเลยบางคนเคยแต่งงานบางคนไม่ถึงแต่งงานแต่ก็คบกันมานานถึงหลัก10 ปี ฉะนั้นคนคนนี้มองว่าความสัมพันธ์หรือว่าการที่เราเป็นแฟนกันถึง10 ปีมันผูกพันมันก็ผูกพันจริงอะแต่ว่าผูกพันแต่คนคนนี้ไม่คู่ควรกับคุณไง คือคุณน่ะเก็ตแล้วตอนนี้ว่าคนคนนี้ไม่คู่ควรกับคุณแต่คนคนนี้ต้องการมีคุณไว้ในชีวิตฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่อยากได้ต้องได้ค่อนข้างเป็นคนที่หน้ามึนนะคะ เป็นคนที่ ขี้ตื้ออ่ะ ฉะนั้นคุณก็จะเจอกับคนที่ประมาณนี้มาวนเวียนในชีวิตคุณ น่าจะเป็นพลังงานคนเก่า เก่าเลยนะที่จบกับคุณไปแล้วอ่ะ บางคนจบกันแบบห่างหายนานๆมากๆอ่ะ แต่ก็มาคิดถึงคุณ เพราะว่าคนปัจจุบันไม่ตอบโจทย์ไงคะ คนปัจจุบันมีดีแค่เรื่องเงิน มีดีแค่เรื่องฐานะ เพราะคนคนนี้ก็เลือกคบคนที่ฐานะ ฉะนั้นก็ต้องรับผลของการตัดสินใจตัวเองไป แต่กลับมาคิดถึงคุณ เพราะว่าถ้าในด้านความรักมันไม่เหมือนคุณไง คุณเติมเต็มไง ในขณะที่คนปัจจุบันไม่เติมเต็ม ย้ำอีกครั้งนะคะว่าคนคนนี้เป็นใคร เป็นชาววันจันทร์ พฤหัส พุธ พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่ราศีไม่ขึ้นเลย ขึ้นแต่วัน น่าจะเป็นคนธาตุดิน ธาตุไฟ มาแรงนะ ดินไฟ แล้วก็น้ำ แล้วก็ลมตามลำดับนะคะ ก็ประมาณนี้พลังงานก็ให้คุณได้รู้ไว้ ว่าตอนนี้มีคนที่อยากจะคิดกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ หรือว่าอยากจะกลับมาง้อคุณ ถ้าคนเก่าคุณเป็นคนที่ตามวันที่ไพ่ขึ้นนะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นพลังงานของคนคนนั้นแหละ คนที่ยังคิดถึงคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าจะรู้หัวใจตัวเองแล้วว่าโคตรจะรัก แล้วก็ต้องการแค่คุณเท่านั้น บุญรักษานะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ